นี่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 
ไปกินร้านล่าเนี่ย
จำทีเดียวเลย
ลาบกล้องหนึ่งจะผ่านไหนเอาเทีย
หายเลย
มึงลาบกล้องเขาหน่อยหน่อย
ว่า
มันยังน่ะ
เขาน้อยนะเขานี่กล้องน่ะ
เออยกผงออกมาบีบีบี
ถึงแล้ว
ไม่ได้กินหรอกค่าตะกอน
สองเทีย แก้ว
มา
แก้วถ้วย
เอาแหนตาย
เออ
น้อยๆไหม
ป่ะน่ะ
แก้วผมมันก็จำสองเทียละแข่งพอรอแล้ว
ตายแล้ว
ไปขึ้นเงินดี
จำกับไปเป็นโป่งสองลูกบอก
เออ ขึ้นเฮียนใหม่บ้านพ่อใหญ่อัน
ลาบัตรสุดท้าย
อาตีเด้อ
บัตรสุดท้ายกี่เกียมเองแดก อยู่อิ่มแล้วอ่ะแล้วก็เน็กไปเน็กมาเน็กไปเน็กมา
กินข้าวเด้อพี่น้อง
จบคนเขาไม่ใหม่เหรอ
คำสุดท้ายว่าจีเน็ตจอนบ่อนนะเน็ตจุดจอนกี่เกียมกี่เกียมยกได้ประแดกได้ถึงแล้ว ลูก
เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนเนาะ ได้ ใส่
น่ะนี่เนี่ยเอาเมนูน่ะเมนูน่ะแซ่เบิ่งอ่ะ
อย่า
เอาหน่อย
มันใส่เนาะได้ปลา
คนเกียด
หมกปลา หมกหมอจากเซฟกระทะเหล็ก
คนกุ้ง
เจ้านี่ติดโควิดมันไปทำงานบ่ได้มัน มาเขาเวียนน้ำ
เฮ็ดคือบอกน้อยๆอันบอกกันนั่นเด้ บอกพามาบ้านหัวเด้
มาหน่อย
เห็นมาออกเนี่ยก่อน ซุปเปอร์เทนเด้
ไม่ต้องใช้
อ๋อ บักเต็มเพชรอ่ะ
บอกน้อยๆที่มันนั่น
ริ้วริ้ว
ที่เป็นอันเชียบมัน
เทียบอีสานด้วยนะ บักนิ้วน่ะนะ
เออเจ้าพิการมาหากองกับปอก็มูมันอ่ะ
เออเออเออ
เออ
อืม
ต้องไป
มันมีลีลาแบบความเด้อ
เออ ผักกาด ผักกวางตุ้งใส่ไป
เออใส่ไป
เดือดตับเราแล้วจักถือว่าถือ
ลืมใส่ยังว่ามันฮะ เมื่อนั้น
ลืมใส่ผัก ลืมใส่อย่างวะ
ลืมใส่ไข่มดแดง
เออลืมใส่ไข่มดแดง
ลืมครับมันว่าน่ะ เอาแล้วไข่มดแดงมาใส่แล้วลืมครับมันว่าน่ะ
บ่เห็นมันนั่นมาเรียนแบบมันติบอกกัน ของลูกน้องเจ้านี่ เจ้าแบงค์
เก็บแบง
หรือมีคุณว่านบักกันยังก่อน บักอีสานบ้าสวดน่ะ
บ่ได้ตั้งใจว่าจะมาแกง
อันไหน
ทำไมอ่ะ
เนี่ยที่ได้แกงเลยนะ
พี่น้องทุ่มไปว่านแหมันหักใส่ถุงไว้
เออ
พี่น้องกันเจ้าของน้ำไม้อ่ะ
เออหักใส่ถุงหอยไปก่อนทำไมเฮาเนาะ
ลืม
ลืมบ่แม่น
บ่แม่นลืมว่านแหอยู่หั่นละ
ว่าแล้วว่าเจ้าของอยู่ไปเนาะ
เห็นอยู่จักใช้บ้านใดบูข่อยบ่รู้จักเขาเจ้า
น้าเจ้านี่มันน้าเจ้าตัวเดียว
ว่าพอดีอ่ะ
สมบัติไว้แล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้คือรักไว้ให้ดีแต่บ่ว่า
สวัสดีครับคุณ
เพิ่นบอกว่าถ้าว่าจะเก็บผักหวานไปฝากกันอย่างดีเพิ่นไปพอแล้ว เบื้องต้นนี่โอ้
เขาติดมือยังไงน่ะ
ท่านเจ้าของเขา
ฮะ
แห้งแล้ว
ว่า
นี่ยัง
เขาติดมือ
เอาติดมือแห้งแล้ว
หมกปลาพี่น้องปลาถึกไส้ฝนตก
กินข้าวคำหน่อยๆก่อนเขากล้อง
ก็ทอดเกลียด โว้
อันนี้ก้นเกียด
คนกุ้ง
โอ้เรียกว่ากุ้งเอามาเรื่องของวัวอยู่บ่ใช่หรือบ่
คุณตั้ง
ข่อยว่าอยู่
อ๋อมันก็เป็นแบบนี้วะเจ๊
เออเฮ็ดได้หน่อยกินเตี้ยแต่พี่ผมก็บ่มีเนาะ
นี่อย่างอะไร
โอ้ยโอ้
พวกเพิ่นเขาเรียนอยู่ลุงวางเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดกินบ่มีของขัว
เดี๋ยวบอกว่า
ถ้าแท้หัวจะเรียกว่าจะ
เอาขัวหาบาทเจ้าให้กล้าไปซื้อเนาะเถอะ
แอบ
ก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยจะซื้อขัวเองมาเถอะ
ต้องการหลายคน
เอ้คนเข้าไปบัด
คุณรู้แต่แม่นเฮ็ดปวกไหม เย็นอันเป็นแดงๆดีใจเบิด
แค่นี้นี่
อืม ใช่ยังอ่ะ
ใส่บักแข้ง
เอาแพ้บ่
อะไรนั่นน่ะ
บ่นี่ไหม
บ่นะ
เดี๋ยว
ผักหวานผักหวานบ้าน
เออ
ผักหวานบ้านผักขาบักแข้ง
นี่ก็บุญด้วย
เอาวันบ้านก็บ่แข่งใส่กัน
นี่ก็บุญบอก
ว่าสิหาบักแข้งบ่มี
ก็เกิด ปีนี้ ไปเอาฝุ่นบ้าน
ยกผักใส่ขึ้นผักใส่ ใส่เข้าไปก็เดือดเปรี้ยวเลย
ก็ไปหาเอา
ต้องเก็บไว้อีกวะ
เดี๋ยว
ใช้แต่คนไทยวะนะจ๊ะ
ระดับเทพบ่
เขาเกี่ยวน้ำมันเลยก็เลย เราก็หัวมาหลังเขา
ถ้าบ้านมันเป็นนิยมแบบนี้
น้ำใหม่เขาเรื่องน้ำใหม่
แกงมาใหม่แล้วเมื่อนี้ก็กินแกงก็ไม่ได้ไปกินมื้อเช้า
เป็นอย่าง
เอามันกลางคืนมันคืนนึง
เป็นอย่าง
มันก็หวานดีนะ
ยังว่า
แต่ว่าบางเที่ก็แกงกินได้อยู่
ว้าว เก็บ
อะไร
ผักชีลาว
มันนี่เมนูเผ็ดตั้งไหน
ลืมเอาผักชีลาวไปจิ้มปนกบ ไปตื้มกันเลย
ว่าลืมอย่างลืมเขามาหุงมายังเลยเจ้าของเขาเขา
ปล่อยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เจ้าของเขาเขามันถามหา
ทำไม จ้ามันติดทำไม
โอ้จะเขาตัวมาก
มามา จ้าไปเปิดหน้าผมจะขอว่าทำงาน
เราหุงไว้กินหมอนะ
เออเพียรบักนี่กระดังกันเด้พี่จ่าพาชิมน่ะ กับอันมันตามเพียรน้องมัน น้องจ่าขอชิม
อยู่ในทหารมีจะ200
เออมันเป็นทหารน่ะล่ะมันเป็นจ่านะ
บอกน้องหาเจกดละ
น้องกับพี่ก็คือกัน ปานแปด เสียง ไม่ต้องยังมากไม่หรอกครับพี่น้องนี่ว่า ว่ามากไม่หรอกแต่ว่าหัดกิน
อันนี้ก็มันได้
เป็นน้อง เป็นน้องทาน
ไม่ต้องมียังมากไม่หรอกครับพี่น้องว่าพี่จ่าพาชิมนะ
เป็นน้องทาวานันเดีย
แม่นไปอ่ะ
เขาพูดเดีย
หืม
อันไปเฮ็ดเพจแล้วก็อันไปบังคับเขาติดตาม
แล้วเป็นน้องผู้ใด
เบิดกล่องแล้ว
แบบนั้นเลย
อีหลี
เอาเขาได้ยอดวิวเขากับแบงเด้เออเขากับอันนั้นเด้ได้ยอดวิวมาแล้วอ่ะ
ดีแล้ว เฮ้ย
ทหารทหารอยากกินหยัง
20,000
อืม
ครับอีกหมื่นเตือ
ปันปันปัน
กินแบบนี้ผมกินก้อนมัว
100ใน50 บาท
ก้อนหมู
เด้บักมีกุญแจไปเลยเรามี
คือออกเขาบอกเลย
จะออกแล้วจะออกแล้ว
ออกไป
ก้อนกระดูกมาให้มาทางนี้ด้วยนะสิจะให้สองสาว
ทาง เนียนเกิดว่าอยู่เด้อ
ก็หัวปลาก่อน
ออกมาเพื่อน ไม่ทำออกไว้
มันย่อมให้จับเราเด้อีลิลี่
บ่อื่นเลย
ฮะ
อีเจนนี่ท่านย่อมให้จับอยู่
เนี่ยคือเป็นนั่นล่ะ
อีไดเรื่อยๆเนี่ย
เออ
คือก็ยัง
เจนี่
หันพวกเลย
คันว่าเจ๊แรงๆเนี่ยกูจะบ่หัวกู
ต้องเฝ้า คุบไปไว้
มันเห็นหน้าคอยนี่นะมันตั้ง
ฮะ
คุบไปไว้มันบีอยู่
ชื่อน่ะ
อีเอี้ยนเอี้ยนขาวอ่อนไอ้ชมพู่ไอ้น้ำชมพู่น้ำตาลอ่อนนั้นว่าท่านย่อมให้จับอยู่
เลย
อีนั่นแหละบ่มันบ่ขวมตั้งไอ้ เลี่ยๆขวมตั้งดี
เรียกว่าอีหนึ่งกับอีสองจะว่าหาเลี้ยงไปคุยกับแรงสิแล้วเนี่ย
โอ้ลืมตลับไปแน่
เนี่ย
ทำเสื้อนะ
มาเจนนี่เลยเด้อ
อันนี้ก็เป็นที่เจนนี่ไม่ใช่เจนว่าไหวคือหวานกัน หรือละจำง่ายดีเลยที่เจนนี่นะอีชมพู่ไอ้น้ำตาลอ่อนสำหรับ
ก็เพื่อนกัน
ดีนะบ่ดีนะบ่เอ๋
โอ้ย
กูจะว่าเอียนไอ้อีลิเลียนมือเจ้านี่ไม่เขาจับเด็กเก่าข้ามไปซื้อเหรอ ขนยางงามแม่อ๋อ
มาตั้งแต่ ไม่ได้มา